สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราจะมาเฮ็ดไส้ย่าง แรกเรามาตัดไส้ขาวๆนี่ออก เส้นขาวๆนี่ออกก่อนครับ บ่ต้องตัดเลิกเด้อไส้มันสิแตก เสร็จแล้วครับ ตัดออกประมาณนี้เด้อพี่น้องเนี่ย มันสิได้แบบนี้แหละ ตัดเส้นขาวๆนี่ออกนะครับ วันนี้เราก็จะเอาไปล้างเด้อวันนี้ มาล้างเด้อพี่น้อง เปิดน้ำล้างสะอาดที่สุดในโลก ล้างใส่มันสะอาด ล้างสะอาดที่สุดในโลกเลยพี่น้อง ล้างสะอาดสามน้ำเลยพี่น้อง อันนั้นก็จะมามัด มัดใส่มันไว้นะ มัดให้แน่นที่สุด วันนี้เราก็มาเตรียมไข่เลยพี่น้อง ปรุงตามใจชอบด้วยครับพี่น้อง นี่บ่าวสกล ปรุงใส่รสดีใส่ชูรสน้ำปลา ใส่ซอสพร้อม มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นนะครับอยากได้รสแบบใด เสร็จแล้วครับพี่น้องเนี่ย กอกไข่ใส่ใส่ แล้วก็มัดหัวมัดท้าย แล้วบัดนี้เอา บ่าวสกลจะเอาไปนึ่งนะครับพี่น้องนึ่งประมาณ สี่สิบนาทีนี่แหละ เอาไปนึ่งกันเลยครับพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องบัดนี้ก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆเลย ตรงนี้มันตัดทิ่มได้เลย หั่นเสร็จแล้วก็เตรียมไม้ไว้ครับ เราจะมาเสียบ ไม้นี่ต้องเอาไปแช่น้ำเลยพี่น้อง เวลาย่างมันจะบ่ไหม้ไหม้พร้อม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสกุลสกุลกับ มื้อนี้บ่าวสกลกินแซ่บได้ไข่ ยัดไส้ครับ นี่เห็นบ่พี่น้องไหม เหลืองหอยเป็นตาแซ่บเด้อ วิธีทำก็ บ่าวสกลเฮ็ดให้เบิ่งตอนตอนต้นคลิปเด้อพี่น้อง ก็ บ่ได้พบได้พ้อกันมา สี่มื้อห้ามื้อเนาะ มื้อนี้ก็ มาซุ่มเห็ดไข่ยัดไส้นี่ครับพี่น้องเห็นช่อง หลายช่องเขาเจ้าพากันเฮ็ดอยู่ มาบัดนี้เด้อพี่น้องแซ่บเด้อบัดนี้ กินนำบ่าวสกลเด้อ สุขุสุคน น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มแจ่วมันมะนาวเฮานี่แหละพี่น้อง อืม เหลืองหอมขนาด อืม ครับ ช่วงนี้โควิดระบาด กินแนวมันสุกนี่เนาะพี่น้อง บ่กล้าออกไปไส ก็ใส่นี่ก็ ก็มาขายเล่ตามขี่รถมาบ่กล้าบ่กล้าออกไปซื้อดอกเขาเข้ามาขาย หอมขนาด จากโทรศัพท์เป็นอย่างอีกดอกพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่ก็เด้งออก สงสัยสิจบบ่ม่วนอยู่ดอกมื้อนี้